สวัสดีค่ะ เช้ามื้อนี้แม่นาก็ไปวัดตามเคยละพี่น้อง ไปวัดตามเคย ถนนค่ะ ถนนรอบข้างก็มีป่ามัน มีป่ายาง คนหาเห็ด กำลังเดินทางเข้าไปวัดป่าอรัญญานุสรณ์ ใกล้จะถึงแล้ว ทางเข้าวัดแล้วค่ะ เข้าวัดแล้ว เข้าวัดแล้ว รถคันนั้นก็รถตา ลาวสิแวะไปไฮ่ รถอยู่เฮือนล่ะ พ่อใหญ่อยู่บ้านนั่นล่ะจ้ะ เพิ่นสิไปไฮ่ เพิ่นสิไร่มันสำปะหลังอยู่ทางวัด ลาวสิไปใส่ปุ๋ยมัน เราก็เลยแวะไปก่อน แต่ฉันก็ต้องตรงไปวัดเลย โอ้ย อยากจะน้อยเด้อพี่น้อง เดินทางด้วยขับรถเอง ไปนำบ่ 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 โอ้ เป็นจั่งซั้น
ฮอดหม่องแล้ว
ฮอดหม่องแล้วก็ไปนำบ่ มันคือเป็นจั่งซั้น อ๋อ
ที่คุณพ่อตัดอันนี้ค่ะ
ไปตาตัวตัดบ้าน ตากำนันมา ก็ไปแต่งต้นไม้ขึ้นมากัน อันนี้ อันใส่ปุ๋ยมันอยู่ดีๆ บ่ทันได้เฮ็ดแล้วอยู่ฝน บ่ทันได้เฮ็ดแล้ว ยังไงจั่งงบๆ ออกมา แกะมาใส่ มา เด็กน้อยมา หลวงตาหนูมา ก็ได้แล่นพายายก็ไปหา พามาวัดแล้วก็พาไปเด็กน้อยไปเบิ่งน้ำตก ว่าเอาไปเบิ่งน้ำตก หมอเวียง หมอเวียงออกจากพะเยา ก็มาเบิ่งอันหม่องนอนหม่องหยัง
เพิ่นสิพาอัน
ก็เลยไปพุ้นเห็นกันอยู่น้ำตกอีก
เพิ่นว่าอยู่สิพาหลานไปเบิ่งน้ำตกพุ่นนะ
น้ำตกก็บ่หลายดอก น้ำบ่มี
น้ำบ่ทันหลายติ
บ่ ถึงวัดแล้วค่ะ ถึงวัดแล้ว ถึงวัดแล้ว เอาของลงรถก่อน
เอาเห็ดบ่เหมิด ก็เลยเก็บไว้ เลยบอกเพิ่นมาเอาให้ไปเมื่อวานนี้ เอาเห็ดอยู่เทิงๆ ก็บ่เอา เห็นแม่ครับพะนะ โอ้ย มาเอาแม่สิเก็บไว้ให้ ว่าซั่น ก็เลยมาเอา
ถึงวัดแล้ว ถึงวัดแล้ว ปึ๊บ เอาของก่อน เอาของก่อน ของไปวัด ของขึ้นศาลา เตรียม เตรียมอาหารจัดถวายหลวงปู่เด้อค่ะ บัดนี้ อึ๊บ บ่ได้ โอ้ มื้อนี้บ่ได้ผัก ไม่มีผักเลยวันนี้ เพิ่นก็สิเข้าอยู่แล้ว เพิ่นอยากเข้ามาก็ได้ โอ้ย วินหัวจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> คือบอกว่าอย่าเข้าเด้อ ฟังอยู่ตัวนี้ เอ้ย มานอนอยู่ทางนอกเลย อย่าเข้าเด้อ ทางเทียเว้าท่านจกพ่วมสิเข้านำก้นนี่เด้บัดนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้อง เวียนหัวจักหน่อยเด้อ เปิดไฟก่อน เปิดไฟ เปิดไฟ โอ้ หลวงปู่ นั่งยิ้มแต่เนาะหลวงปู่ ศาลา ศาลาฉัน ทีนี้ก็จะลงไปเก็บเอาถ้วยชามหม้อขึ้นมาจัดอาหาร ถวายหลวงปู่ก่อนค่ะ ตอนนี้หลวงปู่ไปบิณฑบาตยังไม่มา ปกติแล้วสิมีหลวงปู่หลวงพ่อห้าองค์ มื้อนี้หลวงตาลาวมายามเลยเป็นหกค่ะ มีหก นี่ก็จะลงไปครัว ไปเตรียมเอาถ้วยชามมา หยอกกันให้หยังบัดนี้ หึ หยอกกันให้หยังบัดนี้ นั่น หยอกกันดีๆ ไอ้หนึ่งยืน ไอ้หนึ่งนอนเบิ่ง เดี๋ยวก็มาเล่นนำกัน หมาวัดเอ้ย อันนี้ก็สิไปส่งหลวงปู่ไปบิณฑบาต ฮอดเคิ่งทางก็กลับมา กลับมาก็มาหยอกกันอยู่หน้าศาลา หลวงปู่มาก็สิแล่นไปหากินข้าวนำหลวงปู่ ไปกอดแอว กอดข้างหลวงปู่อยู่หั่นแหล้ว หมากับหมา ฟังเสียงนกพี่น้อง ฟังเสียงนก ตามธรรมชาติ เสียงนกเสียงกา เอ้า ว่าแม่นเห็ด แต่เก่าเห็ดออกอยู่นี่พี่น้อง แม่นอิหยังล่ะนี่ โอ้ สี ว่าแม่นเห็ด ดอกไม้ ดอกไม้ เอา คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ก็จะได้ไปเตรียมอาหารขึ้นมาถวายพระสงฆ์เพิ่น ตอนนี้เพิ่นไปบิณฑบาตมา เฮาก็เตรียมอาหารไว้ที่เอามาแต่บ้านที่เฮา แล้วแต่ศรัทธาผู้ใดสิมีหยังมาถวาย ก็แล้วมาจัดอาหารที่เพิ่นไปบิณฑบาตมาแล้ว ก็รอหลวงพ่อบิณฑบาตมาแล้วก็มาจัดอาหารเนาะค่ะเนาะ กิจประจำวันทุกมื้อก็สิมาแบบนี้ทุกมื้อเนาะค่ะ แม่นา เสียงนกค่ะ เสียงนก คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ